สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะ วันนี้มาเล่นยูริจ้า ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีหรือเปล่านะ จะมีโอกาสได้ได้บวกกับผีหรือเปล่า หรือว่าจะตายกันหมดทั้งตี้ แต่ส่วนมากฉันว่าน่าจะเป็นอันหลังมากกว่า เสียงหายใจอ่ะ ได้ยินเสียงหายใจเหมือนผีฮาร์ดอ่ะ หรือว่าหรือว่าฉันคิดไปเองวะ นางขึ้นมาในน้ำละ จริงด้วย เข้าตู้ก่อน โอ้ย เนี่ยทำไม โอ้ย โอ้ยนางรู้ โอ้ยนางไปเอาฉันแน่เลย ฉันตายแน่เลยอ่ะ เนี่ยนางมีไอ้นี่อีก เกาะดำ ขนาดไม่มีไอ้นี่ยังโกงอ่ะ งง โอ้ยไม่ไหวค่ะ ฉันน่าจะตายจริงๆ ฉันตายแน่ๆ ฉันตายแน่ๆ ตายแน่ๆบอกเลย มาแล้วมาแล้ว ใครเซตพิธีอยู่ตรงนั้นวะ โอ้ยรอดแล้วกู โอเค ช่วยได้แค่นี้นะติม โอ้ยโดนแล้ว หน้าเทาค่ะ นางมาไล่ฉันน่ะ ฉันทำอะไรให้เธออีนางฮัท อ้า ตู้ไปไหนวะตู้อยู่ตรงนี้ไปไหน ตายแน่ๆฉันตายแน่ๆ ฉันตายแน่ๆทุกคน อึ๊บ โอ๊ย
ไปกิน
อีบ้า
หนีเก่งเหรอเราอ่ะ
หนีเก่งอยู่แล้วแหละ สู่ขิดจนได้ เธอจะไปเซตพิธีอีกทำไมคนนั้นน่ะ อุ๊ยยา ยาธรรมชาติ ตรงนั้นเก้าสิบเก้าหรอ ไม่มีของเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราหาของคืนเพื่อนดีกว่า ตันตู้ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราคอยรอช่วยติม เหี้ยมาเอาฉันแน่เลยเนี่ย นางน่าจะแค้นฉันนั่นแหละอินิพาโดนแล้ว ฉันไปสวดก่อน โอ้ยตรงนี้เก้าเก้า เดี๋ยวเราขึ้นไปสวดพิธีนี้ ติมไปหายาก่อนไหมคะ ฉันว่าน่าจะสู้ผีไม่ได้อะไม่มีของเลย น่าจะตาย น่าจะต้องออกประตู จุดเลย โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ย นางไม่ให้ชุบแน่เลย เจ็ดหก อุ้ยนางกลับไปเฝ้าวิญญาณ ประตูอยู่ไหนวะ โอเค ประตูมันเกิดช้าจังอ่ะ เดี๋ยวฉันเอาวิญญาณออก หาอะไรไปชกผีสักหมัดสองหมัดหมั่นไส้ โอเค ได้ละ อุ๊ย ออกสองละ นิพาระวังนะ
ไม่เจ็บทำยังไงก็ไม่เจ็บ นี่มันยังไงสิ หวดไปก่อนเด้
ออกสิคะ ว่าแล้วอีนางหาดนี่สู้ยากว่ะ นางมี skill ใบ้ไง
หวดให้เจ็บไป
นิพาจะออกได้ไหมหนู
เอ้ย
<laughs> รอดก็ดีแล้วเกมนี้ถ้าเกิดว่าออกได้คือออกจริงๆแหละเราไม่ควรอยู่นาน Level up จ้า